กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อที่แล้วกับการมิ้นกันไปมิ้นกันมาเราก็ยังไงบ้างเนาอเราอยู่ในซัพยมอรคจริงๆจะว่าหนิงไปยุ่งเรื่องเขาก็ได้ค่ะก็ยอมรับผิดว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มันก็เป็นความหวังดีนะจริงๆหนิงก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่หนิงทำอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยหนิงมีเจตนาที่ที่หวังดีรุนรวนเลยจริงๆมันเกิดเริ่มต้นมันเกิดจากคนมาถามเราเกี่ยวกับสาวนะ่ะ คือหนิงว่าหนิงหนิงขออนุญาตว่าหนิงอ่ะไม่อยากลงในดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายที่ที่ที่จะไปทําให้แบบว่าเกิดความเข้าใจผิดแล้วให้ให้พี่พีเคต้องมาตอบคําถามอะไรใดๆอีกคือในส่วนหนิงเองในที่เป็นพี่เป็นน้องพี่พีเคเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ที่ต้องยอมรับว่าหนิงก็สนิทมากๆคนหนึ่งส่วนโยเองก็เป็นน้องสาวที่ที่ก็สนิทมากๆคนหนึ่งเราอ่ะอยู่ในฐานะที่เป็นคนตรงกลางแล้วก็รับรู้ปัญหา เอาว่าเรียกใช้คําว่าอินดีเทลลวกันแต่ว่าขอไม่ลงดีเทลเนาะแล้วก็ไม่ไม่เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นคือปัญหาทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้นนะคะถ้าถ้าเราเรารักใครแล้วเราคงไม่อยากปล่อยให้ใครเนี่ยเกิดความผิดพลาดเนาะถ้าอะไรที่เราเตือนได้เราก็เราก็อยากจะเตือนเพราะถ้าวันนึงถ้าเราไม่เตือนแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรลงไปแล้วแล้วมันเกิดอะไรที่รุนแรงอะ่ะแล้ว ย้อนกลับมาได้แล้วบอกว่าทำไมวันนั้นเราถึงไม่ทําสิ่งนี้หนิงไม่หนิงแค่หนิงไม่อยากรู้สึกแบบนั้นอ, <c oughs> อย่างอย่ากเอาความที่เราบอกว่าแบบนึงก็เอาปอะไรอย่างเงี้ยที่เราเจ๊ใจแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราไปอ่านเจอไปเจอเออก็มัน <c oughs> คือมันมันคงแค่มีอีกหลายๆดีเทลที่เรารู้สึกอาจจะเป็นอาจจะเป็นความรู้สึกของเราก็ได้อ่ถ้าจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้ามันจะทําให้เกิด กระบวนการอะไรใดๆที่มันเกิดดราม่าเพิ่มขึ้นไปมันอาจจะเป็นสิ่งที่หนิงคิดไปเองคนเดียวหรือรู้สึกไปเองคนเดียวก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนิงก็จะบอกว่าหนิงหวังดีแล้วก็เราก็ถามว่ามันจี๊ดไหมมันก็จี๊ดแหละมันก็จี๊ดเหมือนกันมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับกับประโยคนี้เพราะหนิงผู้หญิงทุกคนมีศักดิ์ศรีผู้หญิงทุกคนมีมีม,ม,มีมีความที่หนิงไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเพศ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 แม่เลยอะ่ะไม่ว่าจะด้วยคําพูดอะไรใดๆแล้วก็ถ้า ถ้าใครที่ไม่รู้อะไรบางทีก็เราคิดว่ารู้บางทีถ้ามันวิพากษ์วิจารณ์กันในมุมที่ไม่น่ารักอ่ะหนิงว่ามันก็ไม่โอเคหนิงแค่รู้สึกว่าวันนั้นหนิงเองหนิงก็แค่อยากจะปกป้องน้องหนิงเท่านั้นเองยางพอข่าวมันออกมาแล้วเราได้คุยกแบบับพี่พีเคนนครับว่าแต่ทงไมบางคนมองอว่ามันแบบ่งฝ่ายแบ,บ่งข้างกันไม่ไดไม่หนิงหนิงไม่มีทางแบ่งข้างใดๆเลยถามว่ามีโอกาสคุยไหมมีโอกาสคุยในแชทอ่ะนะคะแล้วก็ยังยืนยันเสมอว่าเราจะการแบ่งข้างเนี่ยต้องใช้คําว่า เราจะไม่ไม่แบ่งข้างว่าว่าเขาเลิกกันแล้วแล้วเขาไม่ได้รักกันแล้วแล้วเราจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งนิงขอยืนข้างข้างสิ่งที่ถูกต้องหนิงขอยืนข้างสิ่งที่ถูกต้องแล้วนิงก็จะพูดกับ กับพี่พีเคเสมอว่าถ้าวันหนึ่งที่พี่มีสติขึ้นมาแล้วพี่คิดอะไรได้แล้วถ้าวันนั้นน่ะหนิงอวยยศพี่อย่างเดียวแล้วแล้วทำอะไรก็ได้ตามที่พี่อยากจะให้หนิงพูดให้หนิงทําวันนั้นน่ะพี่คิดได้พี่มองกลับมาถ้าเป็นหนิงหนิงจะไม่คบคนคนนั้นเลยวันนี้จะเกลียดหนิง ก็คือเกลียดหนิงไปได้เลยหนิงยอมให้ให้เกลียดหนิงยอมยอมแบบยอมห้องอ่ะเออหนิงว่าหนิงก็ห้องหลายทีแล้วอ่ะในหลายหลายเรื่องกับสิ่งที่หนิงไปยุ่งเรื่องเรื่องคนอื่นอ่ะก็ห้องหลายทีแล้วก็ก็ยอมห้องอีกครั้งหนึ่งแต่แค่รู้สึกว่าแบบหนิงหนิงรักหนิงเป็นห่วงหนิงอยากให้แบบพี่พีเคเป็นคนน่ารักมากพูดเลยเป็นคนน่ารักมากๆแล้วในกรณีทพี่ชายที่เขาออกมาโพสต์ฟาดหตรงนี้เรากลัวจะมีปัญหา อันนั้นหนิงว่าในส่วนของนิงขอไม่ยุ่งดีกว่าหนิงขอหนิงขอไม่เอ่ยไม่ไม่ไม่ไปพาดถึงบุคคลที่3ดีกว่านะคะเพราะว่าส่วนตัวหนิงเองแล้วเนี่ยหนิงว่าหนิงเอาแค่ตัวหนิงกับพี่พีเคที่เป็นที่เป็นพี่ที่รักเป็นคนที่สอนสอนหนิงคอยดูแลหนิงในเรื่องของการทํางานอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็เวลาในวันที่หนิงมีปัญหา พี่เขาก็รับรู้ปัญหาหนีงมาตลอดแล้วก็รับรู้ว่าความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเจอมันคืออะไรเอาแค่หนิงกับพี่พีเคพอกับคนอื่นไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหนิงค่ะพี่หนิงก็คือเห็นข้อความที่ทั้งหมดที่เขาเกล่าวมานะอ๋อเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ว่าหนิงก็หนิงก็หนิงถึงบอกแล้วว่าตัวหนิงเองเอาแค่หนิงกับพี่พีอย่างเดียวข้อความเหไม่สบายใจหรไม่เลยค่ะไม่เพราะหนิงอย่างที่บอกนะคะว่า คนที่คนที่ทําจะทําให้หนิงรู้สึกดีใจหรือเสียใจหรือรู้สึกแบบอยากอยากจะคุยอยากจะพูดคุยก็คือพี่พีเคค่ะคือมันก็มันก็บานปลายแหละแต่แต่หนิงเชื่ออยู่ลึกๆนะที่หนิงได้มีโอกาสคุยพี่พีเคเขาก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกผิดในสิ่ง <c oughs> ที่เขาทําลงไปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าก็เมื่อเมื่อคนที่เขารู้สึกผิดแล้วอะ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็รอดูว่าเดี๋ยวพี่เขาก็ต้องคงต้องแก้ไขอะไรและการที่หนิงพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่าหนิงอะเข้าข้างพี่พีเคนะหนิงพูดตามตามเหตุและตามผลของความเป็นจริงเพราะว่าในเรื่องของปัญหาเวลามันเกิดขึ้นอะการที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดหรือเราไม่ผิดบางทีมันก็ต้องก็ต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนนิดนึง ส่วนกําลังใจเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวพี่เขารวมถึงกระทั่งหนิงทุกคนที่อยู่ในรายการส่งกําลังใจให้เขาเสมอแล้วก็อยากให้พี่อ่ะกลับมาเป็นพี่คนเดิมที่เป็นที่รักของทุกๆคนเอ่อเร็วๆแค่นั้นเองคุลำบใจเหมกนที่ตอบไลยเพราะว่าพอตอบไปและคนก็มองว่าอ้าวแล้วสิ่งที่ผ่านมาของเราเองหมายถึงตัวหนิงเองใช่ไหมหนิงหนิงลำบากหนิงลำบากใจมากเพราะว่า อ๋อหลายๆเรื่องอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่พอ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 มันเกิดขึ้นมามันก็หนิงถึงบอกว่าหนิงไม่ได้เข้าข้างใครหนิงพูดบนบนเหตุและบนผลของความที่ถูกต้องแล้วหนิงก็ไม่อยากให้ใครคือหนิงว่าผู้ชายแทบทุกคนแหละถ้าวันหนึ่งที่เราอ่ะคิดว่าเราผิดในเรื่องของการนอกใจแล้วอ่ะมันก็คือการที่ไม่ให้เกียรติกับคนที่อยู่ด้วยกันแล้วฉะนั้นเมื่อถ้ามันผิดตรงนี้แล้วอ่ะ แล้วรู้ว่าผิดเราต้องยิ่งถนอมแล้วแก้ไขให้สิ่งที่มันจะมุกออนต่อไปข้างหน้าให้มันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นแต่ไม่ใช่แบบดึงดึง,ดงแล้วกลายเป็นมันก็วนอยู่แบบนี้แล้วมันก็ไม่จบแล้วจริงๆอะ่ะบางทีนิ่งออกมานั่งสัมภาษณ์แบบนี้หรือบางทีพี่ๆทุกคนเห็นเห็นน้องแบบดูสตรองดูแข็งแรงดูแบบหน้าแบบนิ่งๆได้รู้กันไหมว่าจริงๆข้างหลังอะ่ะพวกเราอะ่ะ อ่อนแอแล้วพวกเราบอบางขนาดไหนแต่เราแค่ไม่ได้แสดงออกไปให้ใครรู้เท่านั้นเองดังนั้นตรงนี้เนะนี่ยหนิงถึงหนิงถึงรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ใครมาพูดอะไรไปกระทบหรือทําลายจิตใจน้องแต่พูดทุกอย่างบนเหตุและบนผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆที่หนิงารที่เราออกมาพูดหรือโพสอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความสียของเราับบที่มีเหตุเปลี่ยนไปหราสำหรับหนิงหนิงไม่หนิงไม่หนิงไม่ได้รู้สึกว่าหนิงหนิงเป็นห่วงเขาหรือหรือรู้สึกแย่ กับเขาคือกลับรู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอีกแต่เราก็คงทำได้แค่นี้ที่ที่เหลือก็รอรอพี่เขาแล้วก็วันที่พี่เขากลับมาหนิงเชื่อว่าหนิงว่าทุกคนแหละทุกคนในใ,ใ,ในในในโลกใบนี้ผิดพลาดกันได้หมดอันนิงถามว่าตัวเราเองอ่ะที่เรากาลังนั่งพูดเราไม่เคยพลาดหรอเราก็เคยพลาดถูกปะแล้วเมื่อมันพลาดแล้วอ่ะเราก็แค่เราก็แค่เราก็แค่กลับอ่ะ เราก็แค่เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันแล้วหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเองแค่นั้นเลยตัวหนิงเองนิงก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมาก<ๆ>ก็เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันอายุแบบอีกไม่กี่ปีก็จะเข้า50แล้วอ่ะอ,อะไรที่เราจะทำให้เราซัอพอร์ตพี่ชายของเราคนนี้ต่อไปเพต้องรู้สึกว่า ไม่ไม่ไ,มไมหวแล้วความคิดอย่างนี้ทะไมที่หนิงรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสหรืออยากให้ทุกคนยังให้โอกาสมืออยู่เพราะว่าตัวหนิงเองหนิงเป็นคนหนึ่งที่ก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากๆนะหนิงพูดตรงในการในการดําเนินชีวิตอะไรหลายๆอย่างแล้วหนิงอะมักจะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้เสมอไม่ว่าจะกับแบบคนรอบข้างพี่ๆนักข่าวและที่สาคัญก็คือประชาชน แค่เรากลับมาเท่านั้นเองแล้วในการกลับมาเนี่ยมันก็จะต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วหนิงเชื่อว่าพอกลับมาได้เนี่ยเรื่องราวของเราในทุกๆมุมอะ่ะมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นในการที่แบบเหมือนคล้ายๆถอดบทเรียนอะ่ะเออแค่นั้นเองเลย mm hmm. คือหนิงว่าคนเราทุกคนอะ่ะ mm hmm. มันมันอย่าไปซ้ําจนเขาไม่มีทางยืนหรือทางเดินแล้วก็หลังชนฝาเลยอะ่ะ mm hmm. ให้โอกาสแสดงว่าทุกวันนี้คือพี่หนิงได้คุยกับพี่เคทล่าสุดก็คือเขาสำนึกในสิ่งที่เขา คือหนิงก็ไม่ได้คุยในดีเทลลึกๆแต่เท่าที่หนิงคุยอะคะ่ะหนิงรู้ว่า,าพี่หนิงอะหนิงรู้นิสใสพี่หนิงหนิงรู้ว่าเขาว่าสำนึกเขาอะก็รู้สึกว่าเขาผิดอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ยังการแสดงออกเขาอะเขาแสดงออกไม่เป็น,นแล้วเขาแสดงออกไม่เป็นจริงๆแล้วแล้วยิ่งคนแบบแสดงออกไม่เป็นอะบางครั้งมีพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสยืนบ้างแล้วกลับมาแก้ไขให้ใหมันให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะดี นาะก็ก็แบบเอาใจช่วยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเลิกคบกันหรือว่าอะไรเพราะวันหนึ่งที่พี่เขามองย้อนกลับมาเขาก็จะรู้ว่าหนิงเป็นห่วงเขาค่ะหนงกับพี่ธัญญาเ <laughs> ชิดชูเชิดชูกับความจินลลม้นตลกอ่ะมันเคมีเคใจมากเลยแม่คือจริง,รงๆอ่ะตอนที่ที่ถูกพี่ธัญญามาบอกให้มารับเชิญซีรีส์แรกก็เล่นนิดเดียวก็คือทุกการทํางานอ่ะมันคือการตั้งใจ ตั้งใจทํางานมากๆแต่ด้วยความที่อาจจะหนึ่งสนิทกนัน,นสองแล้วคือมันต้องเล่นบทแบบเนี้ยถามว่าเราเขินไหมเราก็เขินเราก็เลยต้องพยายามจะแบบทาให้ดีที่สุดในเทคเดียวคือเหมือนเล่นให้เด็กมันดูอะนั่นคือเทคเดียวนั่นทุกอย่าง <laughs> คือการเล่นเทคเดียวหมดเลยอะคือใช้ความแบบอืมแต่ด้วยความสนิทไงถ้าสมมติไปเล่นแบบนี้กับคนอื่นอะก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้แต่เล่นไปเล่นมาหนิงบางทีหนิงก็ไม่ค่อย คือถ้าพี่ธัญญาไม่มีพี่เป็กอยู่อ่ะหนิงอาจจะคิดแล้วทึกทักไปเองว่าเขาคิดอะไรกับหนิงอะไรนะไหรอมันเพวเลยหรอเขาเป็นคนเริ่มก่อนหรือว่ายังไงก็คือเขาอะชอบบอกว่าหนิงอะเป็นคนเริ่มก่อนแต่เมื่อเรากับไปย้อนดูเทปหรืออะไรใดๆเขาจะเป็นคนบุกก่อนเสมอเข้าใจปะใช่เขาจะเป็นสายลุกใส่ก่อนเสมอแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีพี่ธัญญาไม่มีคุณสามีหรือมีพี่เป็กเนี่ยหนิงก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้เหมือนกันเงยไม่รู้จริงๆก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวสมมติ อ่าหกขล้มรู้เป็นยังไงเอ่อโอเคไหมคือถามเอานี้ถามเยอะกว่ากว่าเขาเรียกว่ากับคนที่อยู่รอบข้างอย่างที่สนิทมากมากมากแบบไอ้แก๊งแม่อ่ะแก๊งแม่ที่ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอ่ะใช่ป่ะแล้วเขาก็แล้วแล้วเวลาอยู่ในรายการอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่รู้หนิงก็บอกไม่ถูกครับอสเมื่อกี้บอกว่าเทคเดียวอ่ะแล้วมันเริ่มยังไงหมายถึงว่าจูบมุมนี้หรือว่า เท็กนั้นน่ะมันเริ่มจากที่ว่าจริงๆแค่แค่มันเหมือนมันเหมือนเป็นเหมือนฉากช็อตพระเอกนางเอกเนาะที่แบบว่าเราก็ต้องล้มตัวทับกันลงไปล้มทับไปพุ่งกับว่าเขาอยากให้แบบหน้าเนี่ยปากอะโดนการจุบกันแล้วก็ตกกระจายออกมาแต่เขาอะดันจุบเสร็จแล้วเขาก็ค้าง น้าฉากนั้นจริงๆเขาแช่เราก็เอ๊ะแช่มุมกล้องหรือเปล่าหรืออะไรแบบแล้วตัวมันอะมันเหมือนซีนอะมันก็มันก็คือขยับเรารู้สึกแล้วก็ไม่สังคัดเอาไม่สังคัดเราก็ต้องเล่นต่อมันมันก็ต้องไหลต่อแล้วเราตอบโต้ยังไงกับเขาค้างเรามัฟเลยเหรอแม่กัดปากเขากัดปากเขาหรอมัฟไปเลยนะกูมัฟไปเลยอ่ะกัดปากเขาไปเนะเขาค้างเราเคิมเออไม่รู้มันน้องหมด ไม่ไม่รู้สิไม่ค้างเร่เก็เลยไม่มันก็มันก็คือค้างเสร็จฉนั้นเราก็แบบคือคาแรคเตอร์ในเรื่องเราต้องเป็นคนแบบว่าขี้แกล้งเป็นแบบซนซนเป็นแบบเฮาเฮาเป็นแบบต้องแย่ต้องเล่นอย่างเงี้ยเราก็คือคีฟคาแรคเตอร์ในเรื่องเอาไว้พุ่มกับดันชอบเนี่ยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่ทำยาเตรียมโปรเจก ภาคที่จะเป็นเนี่ยคือพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีถ่ายไซส์สตอรี่มีถ่ายไซส์สตอรี่เสร็จแล้วแล้วก็ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะทําโปรเจกที่มันเป็นเป็นอีกโปรเจกหนึ่งขึ้นมาที่แบบเป็นตัวเรานะกับเขาแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าเอารุ่นเด็กอ่ามาเอารุ่นเด็กมาประกบกันด้วยอลยก็คือถ้าจะขายตัวเราก็อายตัวเองนะทําเพื่อขายตัวเองมันก็มัก็อายนะทุกวันนี้ก็แต่แฟนลับคืองงมาก กลับไปเป็นฟิลแบบสมัยก่อนอะที่เวลาเราไปไหนใช่ป่ะแฟนลับจะตามไปแต่จะไม่ได้มีการสร้างด้อมเหมือนเด็กสมัยนี้ไงตอนนี้มีดอม้อ,นนมดอมพันกว่าคนอะเอกอว่าเป็นผู้อยู่นตัวแม่อุ้ยเขินอะ่ะ <c oughs> ก็ขอบคุณเทวดาฟ้าที่ไ, <c oughs> ไมด้เป็นมูมาด้วยกันนะคะที่ยังบอกว่า <c oughs> เขาเรียกว,ว่ายังมียังมีกระแสให้แบบว่าหาหาเงินหาทองทางานได้แบบเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะต้องมีใจตอนนี้เตรียมใจแค่ไหนว่ามันจะมันต้องจเดือด,ด,ด,ดนะหรือว่ามันไม่ต้องเตรียมมันอยู่ในมันมันมันไม่ต้องเตรียมเลยอะ่ะเพราะว่าจริงๆคือทุกอย่างที่เล่นอะ่ะมันเหมือนถ้าเราคีปอยู่ในตัวละครตัวนั้นอะ่ะมันเล่นได้จริงๆมองตาฟุ๊กชาร์ดเลยสปาปากปุ้งก็โอเคอ่ะหรือวิาจียเอาคืนพี่ธัญญาไหมไอเียมเราคืนพี่ธัญญาไหมว่าถ้าเธอรู้กฎก่อนเดี๋ยวฉันจะจะัวแต่แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าถ่ายไปแล้วแต่ว่าเวลาที่มายังไงอ่ะคือคือด้วยความสมมติว่านิงกำกับ ตอนที่ตอนนั้นให้เข้มกับมูเขาเล่นเลิฟซีนใช่ป่ะคือเวลาเวลาเวลาพี่ย่ามายังไงอ่ะหนิงจะเล่นฉีกออกไปอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาอ่ะตามให้ทันเราหนิงว่ามันมันมันดูลุ้นดีอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปเล่นแบบนั้นดูเออก็โอเคอย่างนี้มีเปล่งใจพี่เป๊กไหมใช่เพรพี่ย่าบอกว่าเอาคืนมองหน้าพี่เป๊กได้ไหมเออ เขาก็คงไม่ทำไรหนูหรอกหนูเป็นน้องไลนพี่แจ็ให้พี่เป๊กทราไหมว่าบอกแล้วบอกแล้วก็คือวันที่บอกอะค่ะคือว่าวันนั้นอะวันเกิดพ่อแปง แล้วแล้วเราพี่เป็กเองอ่ะเป็นคนเขียนข้อความมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันเกิดพ่อถ้าว่างก็เดินมาแล้วบ้านเราก็ใกล้กันมากหนิงก็เดินไปแล้วพอเดินไปเสร็จอ่ะด้วยความเจอกันเขาก็พี่ยากระจุงมือหนิงเดินเข้าบ้านไปก็เจอพ่อแปงพ่อแปงก็บอกอ้าวเป็นแฟนกันนี่อุ้ยกลางผู้ใหญ่ทุกคนเลยอ่ะแล้วหันหน้าช็อตกลับไปตึ๊บพี่เป็กอยู่อยนี่เขาก็น้านิ่งๆแล้วหนิงก็รีบปล่อยพี่ยาโอ้ยพี่ยาบอกโอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่เต๊กบอกทำไรกันเนี่ยทำไรกันเนี่ยตอนนี้ถามหน่อยว่าเริ่มใจสั่นกับเพศเดียวกันไหมโอ้ยตอนนี้ใครเข้ามาก็ใจสั่นหมดแล้วร้อนแล้วแต่ว่าอันอันนี้พูดเล่นนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะเดี๋ยวเป็นเป็นตอนนี้ไม่ได้พร้อมจะมีใครค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่า นิลินพึ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรพึ่งกลับมาแบบแข็งแรงสดใสอนะไรอย่างนี้เนาะหนิงมีความรู้สึกว่าถ้าลูกไม่ได้พร้อมหนิงไม่พร้อมหรอกหนิงจะไม่มีวันทําร้ายหัวใจลูกหนิงที่ทําให้ลูกหนิงแบบรู้สึกสับสนแต่ลูกรู้ว่าอันนี้คือการทํางานตอนแรกลูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งลูกบอกว่าแม่มีแฟนเถอะหนูอยากให้แม่มีวความสุขใครใครจะอยู่กับหนิงได้ <laughs> มาตรฐานหนิงสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนี้ว่าใครก็อยู่กับหนิงไม่ได้หรอกเอาจริงหนิงขอแบบว่าวันนี้ คือไม่ได้พูดว่าจะปิดกั้นตัวเองเราไม่มีนะแต่อะไรก็แล้วแต่ขอเอาลูปเป็นที่ตั้งก่อนสําคัญที่สุดก็คือคิดไหมว่าเราจะเป็นคุณแม่คนเดียวอยู่คนเดียวไปนตลอดเ้ยไม่คิดใช่ไหมเอาปวาให้ตอบว่าไม่คิดปวาระ,วะตอบปวาให้ตอบว่าไม่คิดเลยไไม่ด้ ก็จริงจริงหนิงก็เพื่อนๆพี่ๆเยอะไงแล้วทุกวันนี้หนิงก็จะเป็นเด็กเป็นคนที่แกล้งเนี่ยเด็กกินเจอหน้าปะเดี๋ยวหาเล่เล่นกันแกล้งกันอะไรยเงี้ยคือคือพอพอได้ได้อยู่กับตัวเองคนเดียวจริงๆอ่ะหนิงรู้สึกว่ามันได้ชีวิตที่แบบชีวิตที่ของเราที่เป็นของเรากลับคืนมาวความสุขที่มันเกิดขึ้นได้ง,ง่ายจริงแล้วมันเป็นความสุขง่ายๆจริงๆนะที่แบบว่าเราได้กลับมาเป็นเป็นเป็นคนเดิมในแบบของเราที่ไม่ต้องฝืนตัวเราเองในหลายๆเรื่อง แล้วเราก็มีความสุขที่เรามีลูกอะ่ะเหมือนเป็นเพื่อนเพราะนี่ลินทุวันนี้เนี่ยไปทําผมด้วยกันไปทําเล็บด้วยกันใส่เสื้อผ้าแบ่งกันแล้วรองเท้าก็ไซส์เดียวกันคือเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันอย่างเงี้ยทานด้วยกันลูกมาทดแทนทุกอย่างเลยอะค่ะอืมอ่ะเป็นเรื่องที่รบัวนพดหน่อยคุยอายอ่ะอนัอ้นคือยังไง ไม่รู้มันล้มลงไปได้ยังไงม่รู้ที่ที่บ้านก็เดินทุกวันแล้วตอนล้มลงไปเนี่ยคือจริงจริงหนิงไม่ได้จะเอากล้องเนี่ยไปให้ใครคือจริงๆวันนั้นอะคือรู้สึกผิดกับป้ายุ้ยมากเพราะคุณพ่อป้ายุ้ยอะเสียแล้วหนิงอะไม่ได้ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะแบบคือวันก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปเพราะวันก่อนหน้านั้นดันแบบว่าคือโครงทํางานเราไม่ได้นอนแล้วเราวืดก็คือเหมือนเหมือนเวียนหัวจะเป็นลมก็เลยไม่ออกไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปวันอาทิตย์นะ แล้วปรากฏว่าพอถึงวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปอีกเราก็แบบด้วยความหนิงแคร์ไปยุย้ยแล้วหนิงก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนิงถึงเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลยเก็บเอาคลิปอน,น,นันาจากในกล้องแล้วก็ส่งไปว่าเนี่ยหนิงอ่ะ หนิงล้มจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยและเนี่ยมันก็คือทุกคนไม่มีใครเป็นห่วงหนิงเลยวันนั้นจริงๆทุกคนคือขำก็ถ้าดูจากคลิปอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็เอาไปแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นแบบเรื่องแต่จริงๆเจตนาคือแค่อยากจะยืนยันว่าเฮ้ยล้มจริงๆเราไม่ได้ไปี่่มันใจูมเพนนราะนในในนะว่าเราก็อยู่คนเดียวตรงนั้นวูบเหมือนกันเพราะว่าล้มลงไปเสร็จแล้วพอมันพลิกเสร็จปุ๊บมันมันก็งงงงโกงโกงเหมือนกันบ้านแบบหมุน แล้วก็แบบตะโกนเรียกแม่บ้านสักพักเดียวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวฉันต้องทํางานฉันต้องทํางานนะถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็ต้องแบบมีงานต้องทาก็ก็ลุกขึ้นมาก็หลายคนก็เป็นห่วงเพราะอะไรเราก็อะไรใช่เพราะที่ผ่านมาก่อนนั้นมันเคยล้มอยู่แล้วก็เนี้ยอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งที่ก็เหมือนปวดเนี่ยหนิงว่าเดี๋ยววันเนี้ยถ้าเสร็จงานหนิงก็ว่าจะไปเช็คเหมือนกันยังไม่ได้ไปตรวจอะไรเลยยังไม่ได้ไปตรวจค่ะแต่ว่ามันก็เริ่มปวดแบบท้ายทอยปวดหลังมาแล้วแบบบางทียืนนานๆหรือนั่งนานๆเนี้ยมันก็จะมีอาการแบบ เมื่อยปวดตววลงง่ายลื่นหงายหลังแล้วก็เหมือนเราเจ็บอ่ะอีท่าเีไยวรู้แล้วมันก็หมุนตัวลิกชอบโดนตรงใช้ทอยตรงนี้นิดหน่อยอะเจ็บเจ็บหรือเขินอายมากกว่าอายมากกว่า